เครือข่ายศิลป์สร้างสรรค์เมืองด่านซ้ายมอบศาลาอายุกว่าร้อยปีหลังซ่อมแซมมอบคืนชุมชน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดศรีบุญเรืองบ้านนาฮี หมู่ที่ หก ตำบลนาหอ อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย นายนาทีพรหมภักดี นายอำเภอด่านซ้ายร่วมเครือข่ายศิลป์สร้างสรรค์เมืองด่านซ้ายมอบศาลาการประเรียนอายุกว่า หนึ่งร้อย ปีหลังซ่อมแซม โดยมีดรถาวรเชื้อบุญมีเจ้าพ่อกวน และนางประกายมาศเชื้อบุญมีเจ้าแม่นางเทียมผู้นำด้านประเพณีวัฒนธรรมเลย นางพัฒนันชุมพล ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมศาสนาศิลปะ และวัฒนธรรม บุคลากร สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเลย ผู้ช่วยศาสตราจารย์วรพันธ์ ภูวิจารณ์ประธานกลุ่มศิลปินเลยตามเลย ผู้นำองค์กรปกครองท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน และชาวบ้านตำบลนาหอร่วมงาน นายนาทีพรหมภักดี นายอำเภอด่านซ้ายกล่าวว่า ขอบคุณเครือข่ายศิลป์สร้างสรรค์เมืองด่านซ้าย และชาวอำเภอด่านซ้าย ที่ร่วมกันมอบศาลาการประเรียน และถวายเทียนพรรษา เพื่อเป็นพุทธบูชาสืบสานศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น พร้อมกิจกรรมประกอบด้วยการสร้างสรรค์จิตรกรรมฮูกแต้ม การแสดงทางศิลปวัฒนธรรม และอาหารพื้นถิ่นเมนูเมี่ยงโค้นน้ำผักสะทอน ด้านนายพิสิทธิ์ทับทองผู้ก่อตั้งหอศิลป์เบิกบานสวนสร้างสรรค์ และประธานเครือข่ายศิลป์สร้างสรรค์เมืองด่านซ้ายกล่าวว่า ตั้งแต่ได้มาเป็นเขยด่านซ้ายได้ตระหนักถึงคุณค่ามรดกทางวัฒนธรรม และศาสนสถานที่สำคัญของอำเภอด่านซ้ายที่มีอายุหลายร้อยปีที่มีลมหายใจรวยรินจึงเชิญพลังจิตอาสาจากเพื่อนศิลปินระดับชาติมาร่วมพลังศรัทธาสร้างสรรค์งานศิลป์เพื่อบำรุงรักษา ต่อลมหายใจมรดกวัฒนธรรมส่งเสริมบำรุงพระพุทธศาสนา และศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นให้ดำรงสืบต่อไปอีกนานแสนนาน โดยศิลปินจิตอาสาได้ร่วมสร้างสรรค์ผลงานจิตรกรรมฝาผนังร่วมสมัย โดยถ่ายทอดแนวความคิดเรื่องราว จักรวาลแห่งศรีมหาโพธิ์พุทธิปัญญาโลกุตรธรรมทานบารมีพระเวสสันดรโลกสวรรค์คือโลกเทพ พระอินทร์พระพรหม พระธาตุสุสีสองรัก และพระธาตุสิบสองราศีโลกมนุษย์ อันมีพญาช้างโขลงช้าง และผีตาโขน ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นด่านซ้ายใบหน้ามนุษย์ในหลากหลายอารมณ์รวมถึงการนำศิลปะสมัยใหม่ลวดลายกราฟิก และงานศิลปะครุฑยุดนาคบนสังกะสีหลังคาเก่ามาประดับรอบ และใต้ถุนอาคารนาคเกื้อช้าง เพื่อนำสู่ภูมิปัญญาเสายองหินผสมกลมกลืนจนเกิดเป็นงานศิลปะจิตรกรรมร่วมสมัยรูปแต้มแห่งลุ่มน้ำมัน ณ ศาลาการประเรียนอรุณรุ่งแห่งศรัทธา โดยศิลปินจิตอาสาประกอบด้วยสิทธับทองอลงกรณ์หล่อวัฒนา หมสวรรค์อุมานทรัพย์ ธีรวัฒน์นุชเจริญผลสุรินทร์สมโน วิญญาชัยพงษ์ชัยศักดิ์ศรีระแดงโอภาสดวงจิตจีระเมธบุรป้อม ดารินีนิรมานการคุณสวรรค์อุมานทรัพย์ และอรดาโพนาง สร้างศิลปะออกจำหน่ายเพื่อนำรายได้ทั้งหมด มอบให้การบูรณปฏิสังขรณ์และสร้างจิตรกรรมฝาผนัง สิบเจ็ด ผลงาน โดยศิลปิน ห้า ท่านประกอบด้วยนายพิสิทธิ์ทับทอง นายอลงกรณ์หล่อวัฒนา ดรหมสวรรค์อุมานทรัพย์ นายไมตรีหอมทอง และนายจิติพันธ์พัฒน์ธรรมพัฒนกุล บนผนังศาลาการเปรียญวัดศรีบุญเรืองบ้านนาฮี ตำบลนาหอ อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย โดยมีกิจกรรมพิธีถวายศาลาการประเรียนอรุณรุ่งแห่งศรัทธา และการถวายเทียนพรรษารับประทานเมนูเมี่ยงโค้นน้ำผักสะท้อนมรดกภูมิปัญญาด่านซ้าย ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติการฟ้อนรำต้อนรับจากคณะโรงเรียนผู้สูงวัยบ้านนาหอ และบ้านบุ่งกุ่ม สี่สิบ คน